เปิดช่องอ่ะ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเราแม่ป๊อบน้องอาริน วันนี้พาไปดูช้างคาคายลินที่มาใหม่นะครับ
ดูแล้ว เออ
ทุกคนเห็นยัง
เรียบร้อย
จะพาไปดู
อาริน
สอย ของ
ของซะซะ
ของตัวหนวกับอารินนะครับ เขาไม่ค่อยมาหรอกสองคนเนี่ย ไม่เป็นไรไม่รู้ตรงนี้ไม่ได้หรอกร่องเขาขืนครับ กระตูนแล้วก็ขืน นี่นี่ชนะนี่ใหญ่ ถูกกันแล้วไอ้ไม่มาถูกไม่ได้กล่อง
ไอ้อีได้ตามมาอีโป้เนี่ย
อ้าวทุกคนไปแล้วนุ่นไปเอาแม่ไปเล่นน้ำมาไม่ให้แล้ว
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ
กินด้วยกินด้วย
จ้านึ่ง
เราจะกินอะไรนะ
กินแล้วนัดนัด
มานั้นอ้อมมันเป็นสับปะรด
อืม
โอ้ยเขาตะกลอกอยู่อ่ะ
ไปดิ ทำดิลองดิ
อืม เดี๋ยวสักครู่นะคะ
นี่แบบกรอบดู เออ อืม
<laughs>
อืม
อ่า หวาน
อืม พอที่นั่งพอที่ เดี๋ยวพอนั่งแอม
อ่าคนนอนเลย
งามนะ
อ่าเปรี้ยว
มันจะกินด้วย
คนงามเลยวะ
อืม
คนหยอก
เนาะ
ไอ้พวกเธอนึง
ทารินนะป่านนี้มาแย่งกินแล้วนี่ ดูทีบดูทีบ
มา เดี๋ยวเราแล้ว อ่า
อะไรจะดูนะ
แพทวิตามเฮ้ย
อะไรจะดู ไม่ได้นะ
พี่พีหนูกินด้วยอลินมาแล้วค่ะอลินมาแล้ว พี่จะกินด้วยพี่พีจะกินด้วย
เออมันไม่ตัวน้อยมันไม่ไป มันไม่กินอะมันจะกินเสื้อ
จ้า
แพทไม่ตามให้แพท ไปเราเลย ไปรอ
เอ๊ะเอ๊ะอันนั้นเหรอ
น่าจะ น่าจะมา
มากินมากินจะกินเสื้อ
โอ้แม่
แพทบี้ต่ำ
ได้สนุก มาตาม บกด รอบกด มาดึงว่างานนี่เราปวนต่าง เป็นว่างานมั้ง แต่บางเยี่ยง
โอ๊ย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 
ฮะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยรุนแรงโอ้ แพท เก้ยเก้ยกางเกงขาดเก้ย <laughs> ทำลาย ทำร้ายไม่ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดนิสัย เดี๋ยวติดนิสัย <laughs> เดี๋ยวจะโตไปจะรุนแรงกว่านี้อีกนะเนี่ย แค่นี้ยังเบาๆนะเนี่ยนี่ยังเป็นเด็กนะเนี่ย โตไปก็เละเลยเลยเนี่ย
จูบอยู่แล้วจูบซ้อยวะ
Itu juga untuk yang sabar. Oke. Nggak aneh.
<laughs> มาดิมาดิ
ไอชู
ยิง
กินทีละไว้ จะมาสู้กับฉันเนาะ
ตัวลินตัวลิน
ไอ้โดไอ้โดดุ้งว่าไง จริงว่าแอมพุ่มไอ้ยักเจ้าห้องเบียร์แอมพุ่ม ไอ้เพื่อแอมพุ่มเลย
อาบน้ำเสร็จก็ชุบแป้ง
ไปจอดแล้ว
พุ่มแล้วมันเจ้าต้มมือตอนไหนเวียนเจ้าห้องเบียร์
เปิดเปิดเปิด ตุนหัวไปนู่นเร็ว
นี่ไอ้กี่ดุ้งพี่น้อง
อือหือเต็มหน้า ตุนหัว โอ้โอ้เจ็บเจ็บ และและและไม่ได้ ไป ท่าเดิมของนางนะคะ ไปตายไหม อ่ะ ปางกล้อง กลับมาแน่เต้แน่เนาะ อืม
เดี๋ยวต้นหัวไปหยอกแล้วต้นหัวไปหยอกแล้ว อลินนอนเลย ฝนมาแล้วต้นหัว ต้นหัวเจ้าพระเอกเรา ฉายาพระเอกใหญ่พด นนาลินทำไรเออต้นหัวมาตีทำไมอ่ะ ต้นหัวจะถ่ายด้วย ต้นหัวจะถ่ายกล้องเออเล่นโต๊ะแล้วนะนะ ไปรู้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนาะ มาแล้ว เอางานไปกันเรียบร้อยแล้วแม่ อะไรเล่นดีละ
มาวันชอได้
อ่า
ว่าวันจะไม่แล้วแฟดดูว่าได้ ว่าไอ้ชูชูบัน ตัวก็สู้ไอ้ เรื่องก็สู้ ชูไอ้เออชูไอ้
ดูสิดูสิดูสิทุกคน
อย่าเชื่ออย่าเชื่อ
เรื่องที่ผม ดูสิทุกคนดู
ชูไอ้เออ
นี่
ชูไอ้
โอ้
ดำ
นู่นไรเคน
ไรดำ
แม่เขา นี่คือเจ้าหนูน้อยอริน ลูกของ จนหัว แล้วสกุลคนตัวน้อยทำอะไร เนี่ย อะไรตัวน้อยทำอะไร เดี๋ยวไปดูสาวน้อยเล่นก่อน
ได้นั่งบอกคนงำคอเลยแล้ว
ฮะตัวน้อยมา ตัวน้อยจับจับ
เกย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 
ตัวน้อยจับตัวน้อยจับจับไม่ได้หรอกนะ พิษเร็วเกินไป
โอ้ยเลย ควรเอาแปะไว้ไหม
ไปแล้วไปแล้วลาไปแล้ว เอาเถอะเอา
เดี๋ยวห้ามแน่ละนัดนี่
เร่งเร่ง เจ็ดนาทียังกวินะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม
อย่าทันต่อสิบโยน
ถึงสิบนาทีก่อนครับขออภัยอภัย
ดูตัวเหาะดู
ไปดบแม่แล้วอันนั้นก็ไปดบแม่แล้วเขาจะถ่ายอะไรกันเนี่ย
อย่าหันกล้องครั้งมาเวียนหัว ตาจะลาย เครื่องบินเครื่องบิน
ตัวนัวมาแล้ว
จูฮอ เครื่องบินภาษาสวยเรียก
แหวนทองมาแล้วแหวนทองมาแล้ว แหวนทองมาแล้ว
เครื่องบินภาษาสวยเรียกว่าอะไรหัว
เอ้ย
เป็นไรอ่ะ
ฮะตีกัน
ตกใจ
เครื่องบินภาษาสาสวย
เครื่องบินเครื่องบิน เรียกเออยะทายคือ
เขาเรียกว่า
เรียกถูเหาะ ถ่ายดู
ดูสิ
ถ่ายตู้หอแป๊บ
ทุกฮะทุกฮะ
น้องเสือกู
กลับมองเครื่องบินขึ้นไปกลับมองทูฮะขึ้นไปขึ้นไป เพราะว่ามันเขียนแล้วนี่ ดูสิอะไรมาแล้ว อะไรมาแล้วนางอะไรมาแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถ่ายมากับที่เหรอ ไปดูไปดูดูดู
ทุกคนดู นะผมซูมเห็นไหมทุกคน ไปแล้วไปแล้ว แล้วจะมาดูความน่ารักของอลินต่อ อ้าวหาทุกตัวแล้ว อืมไปยืนเล่นแฉะกับแม่แล้วก็มาไปอีก มาเลยไหมมาแล้วพี่พี่ไปเล่นเลย
เอเซียนังกล้องไอเซียนังอากี
พี่พี่ไล่เลยไปไล่ไปเล่นกับเขา ไปเล่นสิ
บับต้องเสียแบบอังกาโนแบบเสียนังกล้องไอเสียเพื่อนอะโนเสียนังกล้อง เอออันนี้เสียมาภาษานังกล้อง
ไปบ้าง
ปรุงแล้ว กินเอาไว้
เออ เจ๊
ได้ดิ้งยัน
เจ๊
บอกคือดิ้งยันเออ
โอเค ได้ฮะ
นี่นะคะน้องพีชก็ไปช่วย ไปช่วยน้าแชมป์นะคะ เอา <laughs> เอารถมอเตอร์ไซค์ไปอู่ แล้วมวยนางลบดุงนั่นน่ะ เออตังดุน น่ะ ฮะ ฮะ เออ ตรงนี้นะคะช้างอยู่อู้ดูสามตัวสี่ตัว ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัว สิบอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอรินด้วยนะคะบ๊ายบาย